สวัสดีค่ะพบกับช่องชมพูพิง วันนี้นะคะชมพูจะพาไปดูแพะกัน สถานที่ที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะ คือสุโขทัยเป็นบ้านย่าของชมพูเองนะคะ และแพะเนี่ยมันก็เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเราชมพูเคยมานะแต่ว่ามันน้อยกว่านี้นะ ตอนนี้คือเยอะมากๆเลยนะคะ เราไปเล่นกับแพะกันเลยดีกว่าไปเล่นเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในฟาร์มแพะแล้วนะคะ แพะมันน่ารักมากๆเลยนะคะชมพู ชมพูชอบแพะมากเลยนะ มันจะมีคู่แฝดด้วย แล้วก็มี มีพ่อแม่ลูกรวมกันหมดเลยนะคะ
Okay.
สีก็คือแตกต่างกันเยอะมากเหมือนกันนะ
ไปไปจับมันสิไป
เราจะยกตัวอย่างตัวนี้นะคะ นี่ดูแม่มันยังไม่กล้าจับเลย นี่ มันไม่ให้จับอ่ะทุกคน มาหาหน่อยสิ เราแค่อยากลอง
นี่อันนี้คือแพะลูกแพะใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้คือหมูลูกแพะนะคะ
พวกลูกแพะ นี่
โอ้ นี่นะคะทุกคน โหย
น่ารักเนาะ
อุ้ยเหยียบขี้แพะ
ฮะ เหยียบขี้แพะ
เหยียบขี้แพะ
นี
แต่ขี้มันแข็ง
่ น่ารักมากเลยนะ มันมองหน้าเรา <laughs> โอ้ มันมองหน้าพี่อ่ะ นี่นะฮะแพะเยอะมาก อุ้ย
ทุกคน
อุ้ม
อุ้ยเหี้ย
<laughs>
ขอโทษค่ะ
อาภูอุ้มเด็กอะอุ้มมา
เขาอุ้มได้เหรอคะ
น้องแพะ
มันไม่แก่หรอ
เอาอุ้มอุ้ม
มันมันไม่ไม่กล้า
อุ้มดีมันไม่กัดหรอก
อุ้ย มานี่มา มาขออุ้มหน่อยสิขออุ้มหน่อยสิ นี่ค่ะทุกคน
นี
นี่ค่ะ
่
นี่ทำเพื่อทุกคนนะคะคะคุณแพะชื่ออะไรคะ คุณแพะอย่าเพิ่งไปค่ะชื่ออะไรคะหยิ่งจังเลยเนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ยมันตามพี่มาเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย มากันเต็มเลย เฮ้ยตัวนี้เรียกฮะ แพะที่นี่เยอะนะภูเนาะ
เยอะค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่อ้วนกันนะคะทุกคนอ้วนแบบ
อันนี้มันเป็นฟาร์มใช่ไหม
อ้วนตุ๊บเลย
มันเป็นฟาร์มใช่ไหมหรือไง
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขามี บ้านเลี้ยงแพะอยู่ตรงนู้น แล้ววันนี้คือมันเย็นใช่ไหมเรามาเย็นเขาก็เลยปล่อยแพะมาเดินเล่น
อ๋อ อ๋อ
จะพาเขาจะเก็บมันไปเราก็ต้องกลับบ้านเราเหมือนกันนะคะ
แพะนี่นานยังเนาะที่เขาเลี้ยงเนาะ
อืมน่าจะนานแล้วชมพูไม่มั่นใจตั้งแต่ชมพูเด็กเลยนะคะ
อ๋อไปไปเล่นกับมันตรงนู้น
สวัสดีน้องแพะน้อยเว้ยน้อยเว้ยน้อย เว้ย
ภูกล้าจับมันไหม
เอออุ้ย
นี่โดดกันใหญ่เลย
แต่ทุกคนดูตัวนี้คือมันนิ่งมากอ่ะ
นิ่งมากเอ้ยภูไปสัมภาษณ์เขาหน่อยสิครับไปไปยืนฝั่งนี้ภูยืนฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้
กลัวโดนมันขวิดจังเลย
ไม่ทำอะไรหรอกมันไม่ทำอะไรหรอกก็สัมภาษณ์มัน สวัสดีครับคุณแพะ
สวัสดีค่ะคุณแพะ ชื่ออะไรคะ อายุเท่าไหร่คะคุณแพะ ฮ่า อายุสามสิบเอ่อชื่ออะไรคะถามหน่อยค่ะ ดูคุณน่ายุ่งจังเลยนะคะคุณแพะ เขาบอกว่าแพะชอบกินใบไม้นะทุกคน
มาแล้วภู มาแล้ว ภูเร็ว
ทุกคนทำเพื่อช่อง เว้ย ใจเย็นไอ้หนูใจเย็นลูกใจเย็น
อ้าวปล่อยซะแล้ว
ไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่กัดหรอกหนูไม่กัดหรอก
กลัว
นี่กินกันใหญ่เลย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาวิ่งไล่แพะกันนะคะ
นักเลงนักเลง กลัวไหม
กลัวค่ะแต่ว่า
ผมว่าภูไปพาไปดูตัวน่ารักน่ารักหน่อยดิ
ตัวน่ารักน่ารักก็ทำไมน้องนี่นะคะ
นี่ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ค่ะ
ตั้งเลยตั้งเองเลย
เดี๋ยวจะตั้งชื่อน้องตัวนี้นะคะว่านมสด
ไหนตัวไหน
ตัวนี้เพราะมันสีขาวนะคะ
นมสด นี่ครับนมสดนะฮะ
นมสดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเล่นไอ้หนู
เฮ้ยน้ำอะไรวะ
น้ำลาย
โอ้
คนนี้คือแพะที่ตัวใหญ่ที่สุด เจ้าถิ่นนะคะทุกคน
เจ้าถิ่นอันนี้เจ้าอะไร
เจ้า เจ้ามือ
โอ้
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องชมพูด้วยนะคะบ๊ายบายแพะจ๋า
เร็ว
ชมเอ่ยชมงามอารามแท
สวัสดี้ค่ะชื่ออะไรคะคุณแพะชื่ออะไรคะ
แลตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ